กลับเข้ามาช่วงที่สองของรายการสายตรงจากห้องข่าวนะคะ เช่นเคยค่ะทุกวันจันทร์นะคะ เราก็จะมีโครงการดีๆมาบอกเล่ากันค่ะ วันนี้เป็นคิวของคนพิการนะคะ ที่จะเอาโครงการมาให้ได้เรียนรู้แล้วก็เผื่อว่าสนใจนะคะ อยากจะเข้าไปร่วมฝึกอาชีพไปเรียนรู้นะคะ เพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่บ้านเฉยๆนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ มาไกลเลยค่ะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์นะคะ อาจารย์ภานุพงศ์วันจันทึกคณบดีคณะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ที่จะมาบอกเล่าถึงโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการด้านการศึกษา แล้วก็ส่งเสริมให้มีงานทำด้วยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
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 ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการสายตรงจากห้องข่าวนะครับ เรื่องดีๆแบบนี้คุณผู้ชมที่ มีญาติพี่น้องหรือว่าสนใจตัวเองเป็นผู้พิการอยู่แล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นผู้ด้อยโอกาสในหลายๆเรื่องนะครับ วันนี้อาจารย์เอาโอกาสที่ดีมาฝาก
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของการทำโครงการนี้เป็นไงฮะอาจารย์
ครับ เกิดจากแนวคิดที่ที่ว่า ในปัจจุบันเนี่ยประเทศเราเนี่ยมีผู้พิการประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ
ครับ
อืม
ประชากรก็
ค่ะ
ก็ก็เยอะพอสมควรแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วผู้พิการเหล่านั้นเนี่ยจะ
ครับ
มีการศึกษาที่ต่ำ
ค่ะ
แล้วก็มีงานทำที่ไม่ค่อยดี
ครับ
นะครับหรือไม่มีงานทำนะครับ
อืม
คราวนี้การแก้ปัญหากับคนพิการเนี่ย ที่ดีที่สุดก็คือว่าทำให้เขาสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้
ครับ
ค่ะ
อยู่ด้วยตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะมีศักดิ์ศรีในชีวิต สามารถที่จะอยู่ได้อย่างคนปกติได้
อืม
เพราะฉะนั้น เราก็เลยมาคิดว่าถ้าเราจะช่วยคนพิการให้แก้ไขปัญหา ของเขาเนี่ย
ครับ
ให้ยั่งยืนเนี่ยก็คือการต้องให้ความรู้ เพื่อให้เขามีงานทำ
ค่ะ
อืม
นะครับ นั่นคือเป็นที่ไปที่มาของโครงการนี้ เราก็เลยคิดว่า
อือฮึ
เราควรจะจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการสร้างอาชีพให้คนพิการก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อยอดไปจนถึงว่าถ้าคนพิการเนี่ยสามารถที่จะมีศักยภาพ สามารถเรียนต่อได้นะครับ ก็จะได้ระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับ หรือว่าปวชต่างๆเนี่ยเขาก็
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะมีงานทำได้ดีกว่าด้วยนะครับก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะ
อือฮึ
อืม
ครับ
ค่ะ
นั่นก็แสดงว่ามันมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาร่วมกันร่วมแรงร่วมใจกันถูกต้องไหมครับ
ครับ ครับ
มันมีหน่วยไหนบ้างฮะอาจารย์ฮะ
ก็ทั้งภาครัฐและเอกชนทั้งหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานการศึกษา
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลคนพิการนะครับ
ครับ
หน่วยงานหลักๆก็มีมหาลัยขอน มหาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับ ซึ่งก็จะมาช่วยในเรื่องของการให้บุคลากรนะครับ มาช่วยฝึกอบรมให้ความรู้กับคนที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
ครับ
แล้วก็ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น
ครับ
ซึ่งศูนย์นี้จริงๆก็มีหน้าที่ในการที่จะฝึกอาชีพให้คนพิการอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นอาชีพในระยะสั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อาชีพก็ ไม่ได้ไม่ได้ใช้ทักษะอะไรเยอะแยะนะครับ
อื
เป็นอาชีพทั่วๆไปนะครับ
ม
อืม
ซึ่ง เราก็จะมาร่วมมือกับคนที่มีความรู้ทางด้าน ไอ ที
อืม
นะครับเราเชื่อว่างานทางด้าน ไอ ที เนี่ยถ้าเราฝึกให้ดีๆเนี่ยมันจะมีมูลค่าเพิ่ม
อือฮึ
ครับ
นะครับเราก็ไปร่วมมือกับศูนย์พัฒนาทักษะและการเรียนรู้ ไอ ซี ที ขอนแก่นซึ่งเป็น
ครับ
ของเทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยนะครับซึ่ง จัดฝึกอบรมทางด้านคอมพิวเตอร์มาหลายปีแล้วมาตั้งเจ็ด
ค่ะ
อืม
ปีแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ร่วมกับฝ่ายที่เป็นนายจ้างนะครับก็คืออุตสาหสภาอุตสาหกรรมจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เข้ามาร่วมด้วยเพื่อที่จะ ช่วยประชาสัมพันธ์นายจ้างนะครับให้จ้างคนที่ผ่านโครงการนี้เข้าทำงาน
อื
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเนื่องจากว่าเราจะเป็นเรื่องของการให้วุฒิการศึกษาด้วยนะครับ
ม ครับ
เราก็ทำงานอย่างใกล้ชิดกับศูนย์การศึกษานอกระบบนะครับหรือว่ากศนเนี่ยนะครับของอำเภออุบลรัตน์และอำเภอน้ำพองนะครับ
อืม ครับ ครับ
รวมถึงสสสหรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริม สุขภาพนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆนะครับที่จะทำให้ผู้พิการเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ได้เหมือนคนปกติครับ
อืม ค่ะ
อืม เจ้าภาพเยอะเนาะ
พอพูดถึงค่ะพูดถึงคนพิการนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ที่จะเข้ามาร่วมโครงการของเราเนี่ยอาจารย์รับสักกี่คนนะคะเราจะไปหนึ่งรับกี่คนไปหายังไง
ครับ ครับ
ถ้าดูอยู่สนใจสมัครได้ไหม
ครับ
ครับจำนวนรับก็คือเรารับได้สามสิบคนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เฉพาะคนพิการนะครับ แต่ว่าคนพิการที่จะเข้ามาในโครงการนี้จะต้องจบมัธยมศึกษาปีที่สามก่อนเพราะว่า
อืมค่ะ
เราจะเรียนต่อถึงระดับปวชนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องสามารถช่วยตัวเองได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้สำคัญเลย
ที่สำคัญนะครับแล้วก็สามารถที่จะ ใช้คอมพิวเตอร์ได้ที่สำคัญเพราะว่าหลักสูตรที่เรานำร่องเนี่ยคือหลักสูตรการออกแบบภาพกราฟิกหรือว่า
อืม
graphic design
อ๋อค่ะ
นะครับก็ต้องสามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้มีความรู้พื้นฐานเล็กน้อยนะครับ
ครับ
เราก็จะสอนตั้งแต่เบื้องต้นจนถึง ไปจนถึง advance นะครับ
ครับ
สำหรับ คนปกติก็มีโอกาสด้วยเพราะว่าถ้าเราคิดว่าถ้าเรียนเฉพาะคนพิการเนี่ยบางทีอาจจะช้า
ครับ
เราจะจับ buddy กับคนปกติให้
อืม ให้ช่วยเหลือกัน
อืม
มาเรียนด้วยให้มาเรียนด้วยนะครับ
ได้ อืม
คนปกตินี่ก็รับยี่สิบคนพิจารณาจากคนที่ขาดโอกาสในชุมชนนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
มาเรียนด้วยกันนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ
อ๋อ
สำหรับคนพิการเนี่ยมีอาหารให้สามมื้อ
อืม
ค่ะ
ครับ
มีที่พักให้ด้วย
ครับ
นะครับมีคนดูแลด้วยนะครับ
อืม
ครับ
อืม
ก็สามารถที่อยู่ในศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการขอนแก่นได้จนจบหลักสูตรนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
หลักสูตรอาจารย์เนี่ยนานแค่ไหนพูดถึงจบหลักสูตร
จะมีอยู่สองขั้นนะครับ
ครับ
ขั้นแรกก็คือว่าถ้า ผู้ใดเนี่ยไม่ไม่ได้สนใจที่จะไปเรียนปวชนะครับก็ฝึกอาชีพประมาณสิบเดือน
ค่ะ อือฮึ
ครับ
นะครับเราก็จะให้ใบประกาศก็ไปทำงานได้เลยหรือถ้าท่านใดสนใจศึกษาต่อ
อ๋อ
ค่ะ
เป็นปวชเนี่ยก็เรียนต่ออีกสองปี
ครับ
นะครับก็สามารถได้ปวชได้ครับ
ถึงถึงปวชก็ยังฟรีอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
ฟรีครับ
อาจารย์สำหรับผู้พิการใช่ไหมครับ
โอ้
ฟรีครับ
ดีจังเลย
สิบเดือนการันตีได้ไหมว่า ทำงานได้จริงมีทักษะจริงสามารถทำตามที่ที่ที่เขาเรียกอะไรนะหลักสูตรที่เราวางไว้
ครับก็อันนี้เป็นไปตามมาตรฐานหลักสูตรนะครับที่ทางมหาวิทยาลัยกับศูนย์
ครับ
ไอ ซี ที ช่วยกันจัดตั้งขึ้น
ครับ
นะครับเราเคยนำร่องลักษณะโครงการลักษณะนี้นะครับกับ
ครับผม
คนหลายๆกลุ่มด้วยกันเราก็เห็นว่าพอจบมาใช้เวลาเวลาเดียวกันเนี่ยจบมาแล้วก็สามารถที่จะสร้างงานได้
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็ทางสภาอุตสาหกรรมเองนะครับก็ได้ได้บอกได้ให้ข้อมูลเราว่าผู้ประกอบการในสภาอุตสาหกรรมเนี่ยต้องการอะไร
ครับ
นะครับในสิบเดือนเนี่ยเราจะไม่ได้อบรมอย่างเดียวเราจะเอาไปฝึกงานที่สถานที่ฝึกงานด้วยเ
อืม
อืม
พราะฉะนั้นเขาจะได้เรียนรู้งานจริงแล้วก็ฝึกงานจริงไปด้วยนะครับ
ค่ะ
อื
ก็เป็นการกา
ค่ะ
ม
รันตีว่าเขาน่าจะทำให้ทำงานให้กับผู้ประกอบการได้นะครับ
ครับ
อือฮึจะเน้นไปที่เรื่องของคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเหรอคะอาจารย์
คือในเบื้องต้นนะครับเนื่องจากว่าหลายๆหลายๆคนที่มาเข้ามาร่วมเนี่ยก็มีศักยภาพทางด้านนี้
อืม
นะครับ
ครับ
ทางด้านคอมพิวเตอร์ถือว่าเราคุยกันว่าเราจะเริ่มจากอาชีพอะไรดีเนี่ยนะครับเราก็มองว่าคนพิการบางคนเนี่ยพิการแต่ร่างกายแต่ว่าสมองนี่ยังดีอยู่
อืม
น่าจะสร้างอาชีพอะไรที่เป็นอาชีพที่มีมูลค่าเพิ่ม
อือฮึ
ครับ
นะครับประกอบกับมหาลัยที่เขามาร่วมเนี่ยคณะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์เนี่ยเขาก็เน้นในเรื่องของอาชีพที่ใช้สมองอยู่แล้ว
อืม
ในเรื่องการ
อืม
สร้างสรรค์ <chuckles>
อ่าในเรื่องการออกแบบในเรื่องการความคิดสร้างสรรค์เนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์แล้วก็
ครับ อืม
เราก็ไปสำรวจดูว่า ในในภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยนักออกแบบกราฟิกเนี่ยค่อนข้างขาดแคลน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าน่าน่าจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนแต่ในอนาคตเนี่ยเราก็จะไปถามสภาอุตสาหกรรมครับ
ค่ะ
ที่เป็นลูกค้าหลักเราเนี่ยว่าเขาต้องการคนพิการไปช่วยงานในเรื่องไหนบ้าง
ครับ อืม
นะครับถ้าถ้าเราได้ข้อมูลตรงนั้นเราก็มาร่วมกันพัฒนาหลักสูตรหรือว่าพัฒนาโปรแกรมนะครับที่จะให้คนพิการเข้ามาร่วมแล้วก็สามารถที่ไปตอบสนองความต้องการของภาคอุตสาหกรรมได้
อืม
อ
ครับ
ค่ะ
ืม
พิการขนาดไหนอาจารย์หูหนวกเนี่ยได้ไหมคะเป็นใบ้เนี่ยเข้าร่วมโครงการได้ไหมคะ
หูหนวกได้ครับจะเป็นใบ้ก็ได้เหมือนกันคือคือคนเหล่านี้เขาจะมีโรงเรียนเฉพาะเขาอยู่แล้วอย่างคนหูหนวกเนี่ยก็จะมีโรงเรียนโสต
ค่ะ ค่ะ
ถ้าจะจบจากโรงเรียนโสตเนี่ยก็สามารถไปศึกษาได้เป็นใบ้
อืม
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 ก็เหมือนกันเราก็จะมีเครื่องมืออย่างที่เรียนนะครับว่าสสสจะมาสนับสนุนเครื่องมือ
ครับ
ที่ทำให้ผู้พิการที่ที่หลากหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะเรียนรู้ในโปรแกรมได้อย่างเท่าเทียมกัน
อ
อืม
นะครับ
ืม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะถ้าหากว่าหูหนวกเป็นใบ้ก็สามารถเรียนได้
ครับ เรียนได้
นะคะแค่แค่เพียงว่าคุณสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ช่วยเหลือตัวเองได้
นั่งวีลแชร์มาก็ได้
เนี่ยฮะ
อ่าขอให้ใช้มือได้ใช่ไหมคะอืม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็น่าสนใจนะคะเป็นการเปิดโอกาสอีกอย่างหนึ่งนะคะผลนะคะอาจารย์ตั้งเป้าไว้ยังไงคะว่าผลออกมานี่คือ
อืม
ต้องได้แน่นอนสามสิบคนเข้าไปแต่ออกมาจะต้องมีงานทำเป๊ะเลยไหมคะ
ใช่ครับเรากะเลยครับว่า ใครก็แล้วแต่ที่ผ่านหลักสูตรต้องมีงานทำต้องบอกว่า
อืม
อืม
ต้องผ่านหลักสูตรนะครับถ้าเข้ามาในโครงการก็อาจจะไม่ผ่านแต่ว่าเราก็จะมีการวัดการประเมินผล
ครับ อืม
การกำกับติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อให้คนที่เข้ามาในโครงการเนี่ยสามารถออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
ครับ อืม
ก็คิดว่าทุกคนต้องได้งานนะครับเราได้งานที่ดีด้วยนะ
อืม
ครับ
ครับได้งานที่ดีด้วย
อืมถามอาจารย์ต่ออย่างนี้แสดงว่าคนที่จะมาเรียนอย่างที่อาจารย์บอกต้องจบมัธยมศึกษาปีที่สาม
ครับ ครับ
มีพื้นฐานเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นหลักสูตรที่จะสอนเนี่ย มันก็จะเป็นหลักสูตรที่เกี่ยวกับการออกแบบ เครื่องพวกพวก Illust พวก PageMaker พวกนี้ใช่ไหมครับในการวาง
ใช่ ใช่ครับ
Layout ออกแบบหน้าหนังสือโบรชัวร์แผ่นพับ
ครับ ใช่ครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีการสอนคิดงาน
ใช่ครับ
Creative ถูกต้องไหมครับ
ครับ
แล้ว เราจะสอนวิธีการที่เวลาเขาจะสื่อสาร เวลาต้องประชุมกันต้อง brainstorm กันเนี่ยยัง
อืม
อ๋อครับ
ไงฮะ
คือในในในหลักสูตรของเราเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของเทคนิคนะครับที่เป็นเรื่องของการใช้โปรแกรมเรื่องของ
ครับ ครับ
อ่าการ อ่า ปฏิบัติในเรื่องของการออกแบบนะครับแต่ในสิ่งหนึ่งในเรื่องออกแบบเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสอนความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ครับ อืม ใช่แล้วครับ
เราก็บรรจุส่วนนั้นนะไว้ในหลักสูตรนะครับด้วยว่าการคิดเชิงสร้างสรรค์เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับเราก็จะมีเป็นเวิร์กช็อปให้ฝึกอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะความ
อื ม ครับ อืม
อืม
คิดสร้างสรรค์ต้องฝึกเรื่อยๆ
ครับ
สำหรับเรื่องของการที่ต้องออกไปทำงานจริงสมมติว่าต้องออกไปทำงานจริงแล้วแล้วอาจจะต้องไปเจอสภาพที่ต้องไป
ครับ
present จะต้องไปติดต่อกับผู้คนเนี่ยนะครับ
ครับ อืม
เราเราเรียกส่วนนั้นว่าเป็น soft skill นะครับ
ครับ
ของโครงการก็คือว่าเราก็จะมีการสอนนะครับ
ครับ
ทำอย่างไรที่จะต้อง present ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารในเรื่องการประสานงานในเรื่องการ บริหารโครงการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับให้กับ
อืม
คนที่เข้าร่วมโครงการด้วย
ครับ
นะครับก็จะถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเราใช้เราใช้ชื่อโครงการนะครับว่าการพัฒนา นักออกแบบกราฟิกแบบมืออาชีพเพราะฉะนั้น
อืม
ทุกอย่างนะครับที่ที่เขาจะเข้าไปสู่วงการวิชาชีพเนี่ยเราต้อง train ให้เขา
ค่ะ
ใช่เพราะว่าพวกนี้มันจะมีเรื่องของเอ่อบุคลิกภาพด้วยนะครับ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
เพราะผมจบสาขานี้โดยตรง
อ๋อครับ
มันจะมีสอนการนั่งการเดินการใช้มือนะครับ
อืม
การแสดงความคิดเห็นการใช้สีหน้าการมองเวลา
ครับ
present งาน เพราะมันจะมีหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่ในหลักสูตรของของคนที่เรียนด้านนี้โดยเฉพาะนะครับเพราะผมจบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้านนี้มาเลยเอกการคิดโฆษณามาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ดี
อ๋อฮะ
ก็ทีนี้ถามต่อไปว่า คนปกติจะได้สิทธิ์ ในการใช้อาหารกลางวันในการใช้ที่พักด้วยไหมในกรณีที่ คือเขายากจนอยู่แล้วสมมุติ
ร่วมด้วยอ่า
ครับ
อย่างเงี้ยครับอาจารย์
ยี่สิบ คนที่เหลือ
สำหรับที่พักกับอาอาหารที่ทางศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการขอนแก่นจัดให้เนี่ย
ครับ ครับผม
จะได้สิทธิ์เฉพาะคนพิการนะครับแต่ว่าคนปกติเนี่ยจริงๆแล้วเราที่ที่ผมเรียนว่าเราจะเน้นคนที่ขาดโอกาสก่อนนะครับคนที่ขาดโอกาสก็แน่นอนแหละว่าเราต้องหาสิ่ง
อืม อืม ครับ
สิ่งมาสนับสนุนเขานะครับเราก็จะร่วมมือกับอีกหน่วยงานในนี้ครับพยายามจัดหานะครับ
อือฮึ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นนะครับที่จะทำให้เขาสามารถที่จะมาเรียนได้อย่างสะดวกเนี่ย
ครับ อื ม
ร่วมกันนะครับก็จะเป็นการ
ครับ
ค่ะ
สนับสนุนไปอาจจะมีเป็นลักษณะของทุนการศึกษาหรือว่าเงินช่วยเหลือนะครับในระหว่างการศึกษาอยู่นะครับ
ครับ อืม
ค่ะ ก็ตอนนี้สามารถสมัครได้เลยไหมคะอาจารย์ โครงการนี้เราจะเริ่มเมื่อไหร่ยังไงคะ
สามารถ ครับตอนนี้สามารถสมัครได้แล้วครับเราจะเปิดการเรียนเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณกลางเดือนตุลาคมที่จะ
อืม
ครับอืม
ถึงนี้นะครับ ก็สามารถสมัครได้เลยครับ แล้วก็ เตรียมตัวนะครับที่จะมาอยู่ที่ ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการขอนแก่นนะครับที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ ครับผมเบอร์โทรล่ะครับอาจารย์ติดต่อยังไง
ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรของโครงการนะครับ
เอ่ย ครับ ครับ
ศูนย์ เก้า สาม ครับ
ครับ
สาม สอง สี่
ครับ
แปด เก้า แปด หก ครับ
สามสองสี่แปดเก้าแปดหก
ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ค่ะ
สามสองสี่ แปดเก้าแปดหก นะครับคุณผู้ชมสำหรับโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการด้านการศึกษาและการมีงานทำนะครับเน้นย้ำสามสิบคนที่เป็นผู้พิการจบ
ครับ
ค่ะ
มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับมีความรู้พื้นฐานคอมพิวเตอร์มาบ้างนะครับแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆฟรีที่พักอาหารนะครับแล้วก็สามารถเรียนสูงสุด
ปวช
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 ครับ
สำหรับคนปกตินะครับยี่สิบคนแต่ว่าต้องเป็นผู้ที่เขาเรียกอะไรเดียคุณสุมาลี
ด้อยโอกาส
ด้อยโอกาสจริงๆในการศึกษา
ค่ะด้อยโอกาสทางการศึกษาด้วยนะคะ
นะครับ เพราะว่าฟรีกันนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าน่าสนใจสำหรับโครงการนี้นะคะ เบื้องต้นเห็นบอกว่าจะให้ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช่วยคัดสรรนะคะสำหรับคนพิการที่จะเข้าร่วมโครงการ
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะ แฟนรายการที่ดูอยู่นะคะ หากมีญาติพี่น้องที่พิการ
ครับ
ครับ
แล้วอยากจะมีโอกาสแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อไปได้ที่ศูนย์นะคะ ศูนย์ แปด สาม สาม สอง สี่ แปด เก้า แปด หก นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะไปติดต่อไปสอบถามดูถ้าถ้าสนใจนะคะ
ครับ
วันนี้ก็เรียกว่าข้อมูลครบถ้วนนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนพิการ เป็นการให้กำลังใจแล้วก็หางานหาความรู้หาอาชีพให้ด้วย
ครับ ครับ
นะคะ ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ เดี๋ยวนะคะ อาจารย์ภานุพงศ์วันจันทึกนะคะคณบดีคณะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์
ครับผม
มหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ที่เอาเรื่องดีๆแบบนี้มาบอกเล่ากับเราในรายการขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
อาจารย์
อาจารย์ครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก่อนจากกันคุณผู้ชมครับ เค ที วี เรานะครับร่วมกับโรบินสันขอนแก่นก็จะมีการแจกแว่นตากุชชี่นะครับสำหรับสุภาพสตรีหนึ่งรางวัลนะครับเพียงคุณโทรมาแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์พร้อมหมายเลขสมาชิกของ เค ที วี นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า นะครับก็จะได้รับแว่นตากุชชี่นะครับสำหรับสุภาพสตรีหนึ่งท่านนะครับนอกจากนี้นะครับแล้วก็จะได้เข้าร่วมงานแสดงสุดยอดนาฬิกาแห่งปีในรายการ The Ultimate Watch Fair at Robinson ขอนแก่นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ด้วยที่ลานชั้นหนึ่งนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนั่นเองครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจนะคะ ลองโทรศัพท์ดูค่ะ วันนี้รายการของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนจากกันต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะ บริษัทสิงห์ขอนแก่น บริษัทไทยพิพัฒน์กรุ๊ป แล้วก็แต่งหน้าทำผมสวยๆค่ะ จากร้านเสริมสวยเครือบิวตี้ ถนนประชาสโมสรนะคะ วันนี้เราสามคน
ครับ
คงต้องลาไปแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ